ทำยังไงถึงจะได้เป็นหัวใจจ๊ะ ฮะ
เห็นยังเป็นหัวใจยัง
เป็นหัวใจยังเป็นแล้วเนี่ย พร้อมยัง
อ้าว
ทำอะไรกันอะ
ทำอะไรอ่ะเนี่ย
ดูความหวานของพวกเราสิคะ
หวานมากวันนี้ดูสิ
เพราะว่าจะได้เข้ากับเจ้า hot plate ตัวเนี้ยไอ้ที่เนี่ยที่เธอไปสั่งซื้อของเพิ่มมาเนี่ย อันเนี้ยหลุมๆอันเนี้ย
ดูสิหลุมหลุม
เธอรู้ไหมว่ามันก็ทำของหวานได้เหมือนกัน
ขนม
ขนมใช่ทำขนมหวานได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคดี แบบว่าชมพูชมพูนี่ขนมเค้กแกต้องสีชมพูด้วยนะถ้าแกทำขนาดเนี้ย
ฮะ ใช่ขนมเค้กจะเป็นสีชมพูทุกอย่างฉันจะหวานไปหมดเลยแล้วมันก็จะเหมาะกับเทศกาลแห่งความรักด้วยนะ
อื ม ไหน
ซึ่งฉันไม่มี
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวฉันให้แกเอาไปก็แล้วกันนะ
ดูสิเรา
เค้กนี้จริงๆมันก็เหมาะกับทุกเทศกาลแหละว่าเอาไว้ให้คนที่รักหรือว่าไปแสดงความยินดีอะไรก็คือบ้านไม่จำเป็นต้องมีเตาอบก็ได้สมมติว่ามีอันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
อ่า อืมดีดีดีเลยค่ะ
อ่ะไปรอก่อน
โอเคสายหวานปล่อยคนนี้นะคะ
ใช่
ว่าแกเป็นเบาหวาน
เออ
ไปแล้ว
บูลลี่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะที่เห็นอันนี้ค่ะที่เยอะๆอันนี้เนี่ยก็คือวิปปิ้งครีมนั่นเองวิปปิ้งครีมเนี่ยเราไม่ได้เอามาผสมในตัวเค้กนะคะแต่ว่ามาทำตอนที่ประกอบตัวเค้กนั่นเองนะคะส่วนแป้งค่ะเราก็ต้องใช้แป้งเค้กส่วน ingredient ที่เหลือพวกนี้นะคะก็จะมีหัวนมผงนมน้ำตาลไข่แล้วก็เกลือแล้วก็มีตัวนี้ตัวนึงที่คนเห็นเป็นเจลอย่างเงี้ยค่ะเป็นเจล emulsifier หรือเราเรียกว่า เอส พี นั่นเองนะคะที่เราจำเป็นที่จะต้องใส่ตัวนี้ลงไปอะเพราะว่า เวลาขนมเค้กที่มันขึ้นด้วยไข่เนี่ยนะคะเวลาเราตีไปแล้วเนี่ยมันจะยุบตัวลงง่ายถ้ามีเจ้าพวก เอส พี ตัวนี้ไปเนี่ยเวลาเราตีขึ้นมาแล้วมันขึ้นฟูมาแล้วเนี่ยกว่าเราจะหยอดเสร็จอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ยุบตัวลงไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็ต้องเริ่มจากร่อนแป้งก่อนค่ะแป้งเค้กที่เตรียมไว้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องร่อนเจ้าแป้งเค้กกับผงฟูเนี่ยเข้าด้วยกันก่อนนะคะที่เราร่อนเพราะว่าเวลาเราทำพวกเค้กเนี่ยเค้กมันต้องการการจับอากาศเข้ามานะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องร่อนแป้งกับผงฟูซะก่อนนะคะร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะเราพักไว้ก่อนเจ้าแป้งนี้เดี๋ยวค่อยเอามาผสมทีหลังนะคะหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาผสมส่วนผสมพวกนี้ก่อนนะคะส่วนผสมพวกนี้เนี่ยสามารถใส่รวมกันลงไปได้หมดเลยค่ะเจ้าตัว เอส พี เนี่ยเราควรจะเอาเขาเนี่ยมาแปะกับกับตัวตะกร้อที่เราจะตีอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะต้องตีด้วยเจ้า hand mixer ตัวนี้แต่ว่าถ้าใครไม่มีไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะคะคุณใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะคะตีจนไปถึงเมื่อไหร่ตีให้จนกระทั่งตั้งยอดอ่อนนะคะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็เริ่มจาก speed เบาๆก่อนนะคะแล้วก็เพิ่ม speed เป็น speed ปานกลางค่ะ พอตีไปปานกลางสักพักนึงเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันจะเริ่มแบบขึ้นแบบเป็นฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็น speed ที่สูงสุดของเครื่องได้เลยค่ะจะเริ่มสังเกตเห็นนะคะว่าเจ้าตัวของ batter เนี่ยมันจะเริ่มข้นขึ้นนะคะเหมือนลักษณะเหมือนน้ำสลัดอะค่ะ แล้วก็เบาเครื่องลงนิดนะคะเพื่อเป็นการตัดอากาศนะคะตัดฟองอากาศนั่นเอง ถ้าสังเกตนะคะในในตัวนี้ตัว batter เนี่ยพอเราหมุนไปเนี่ยมันจะเริ่มมีรอยตะกร้อเห็นไหมคะรอยตะกร้อแบบหมุนตามเราไปอย่างเงี้ยก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะค่อยๆใส่เจ้าตัวแป้งแบ่งใส่สักสองสามครั้งค่ะใส่แล้วก็ทำการโฟมันนะคะโฟเบาๆนะคะเบาๆมือแล้วก็ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่สีลงไปด้วยนะคะก็จะโฟไปแล้วก็ใส่แป้งไปนะคะ แล้วก็ใส่สีลงไปเป็นสีเจลก็ได้หรือเป็นสีน้ำก็ได้นะคะค่อยๆแบ่งแป้งใส่ลงไป ครั้งที่หนึ่งก่อนแล้วก็โฟครั้งที่หนึ่งก่อนนะคะก็คือตะล่อมนั่นเองค่ะสีมันก็จะเข้าไปกับตัวเนื้อเค้กพอดีเลยนะคะ เป็นสีชมพูหวานๆอย่างนี้เลย เนี่ยจะได้เนื้อเค้กเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าสีอ่อนไปอ่ะก็เพิ่มสีอีกได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหาพวกถุงบีบอะค่ะเอามาแบบว่าใส่ในแก้วแบบนี้นะคะแล้วก็ หยอดเจ้าตัวเค้กลงไปเพื่อที่จะได้ไปหยอดในนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เคล็ดลับของการใช้เตาแบบนี้ในการทำเค้กนี่นะคะก็ต้องรู้ก่อนเลยค่ะว่าเค้กเนี่ยมันมีความหวานอยู่นะคะแล้วก็มีน้ำตาลเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เพลทเนี่ยมันร้อนนะคะแล้วก็มันก็ชิดกับขดลวดค่อนข้างมากเลยเอ่อเวลาเราทำเนี่ยสีมันจะไหม้เร็วมากเพราะฉะนั้นตอนที่เราหยอดเนี่ยในขณะที่เราหยอดเนี่ยเราไม่ต้องอุ่นเตาแบบเตาอบนะคะหยอดไปให้จบก่อนแล้วค่อยเปิดความร้อนนะคะความร้อนที่เราเปิดอ่ะเราก็จะเปิดแบบว่าที่ประมาณแบบต่ำต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบอะค่ะคือเหมือนเหมือนเราหมุนไปแล้ว มันขึ้นไฟสีแดงคลิกแรกเนี่ย เราก็หยุดเลยนะคะ อันนี้ค่ะเราสามารถปิดฝาแล้วก็ใช้เวลาสักตั้งเวลาสัก สองนาทีก่อนนะคะ พอครบสองนาทีแล้วเนี่ยนะคะพอเราดูเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเริ่มอุ่นแล้วมันจะเริ่มอุ่นแล้ว ให้เราเร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ต่ออีกสองนาทีค่ะ มันจะเริ่มสุกขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมคราวนี้ให้เราผ่อนไฟลง มันต้องค่อยปรับไฟลงคือเราต้องการแค่อุ่นๆพอนะคะไม่งั้นนะเดี๋ยวตรงนี้มันจะไหม้เกินไปต่ออีกสองนาที เสร็จแล้วสุดท้ายปิด off ไปเลยปิด off ไปเลยเราต้องการอบให้มันแบบความใช้ความร้อนแค่นี้พอ ต่ออีกสองนาทีนะ เนี่ยค่ะเวลาเราทำ control เตาแบบนี้กับพวกเค้กที่มันมีความหวานแล้วเราก็ต้องคอยแบบว่าเบาไฟแรงไฟแรงไฟเบาเนี่ยสลับกันไปนะคะหลังจากที่เราสลับไฟไปมาอย่างเงี้ยค่ะ วิธีเอาขึ้นก็ควักง่ายๆเลยใช้ช้อนนี่แหละค่ะควักมัน มันจะไม่ติดเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าอันนี้ปุ๊กไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะ แล้วที่คุณเห็นข้างๆตรงนี้หรือเปล่าข้างๆตรงนี้มันสามารถพักขนมได้นะ พักได้จริง ต้องบอกว่าตัวเคลือบเขาดีมากนะคะว่า ปุ๊กไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนี่ต้องแค่เร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่ากระทะมันยังร้อนอยู่ โหยหอมมากเลยแบบว่าอยากให้ได้กลิ่นมากเลยค่ะเนี่ยมันก็เป็นขนมแล้วก็ขออนุญาตจับนะคะมันจะแบบว่าเด้งดึงอย่างนี้เลย
ไม่ต้องอยากได้กินขอฉันชิมอันหนึ่งก่อน
อ้าวช่วยช่วยช่วยเปิดให้ดูได้ไหมว่าเหมือนเหมือนเหมือนช่วยบีให้ดูหน่อยดูข้างในหน่อย
ก่อน อ่าดูซิ เนี่ย นี่
อืม
โอ้ เฮ้ยมันนุ่มมาก
ชิมซิ อันนี้ชิมไม่ได้จริงๆค่ะเป็นเบาหวานค่ะ
อืม
เป็นไงเป็นเค้กไหม
กรอบนอกนุ่มในคุณเชฟ
มันจริงๆแล้วลักษณะมันก็เลยเหมือนคล้ายๆขนมไข่นั่นแหละเนาะประมาณนั้น
นุ่ม อืม ขนมไผ่อ่ะมันจะแห้งอันนี้มันยังดูความเป็นอ่าชุ่มชื้น
แบบมีความชุ่มชื้น อ๋อคนทำเก่งอะค่ะ นี่เราไม่จบแค่นี้นะคะ ถ้ากินแบบนี้เนี่ยมันเบเบเกินไป
อร่อย
เดี๋ยวเราจะไปประกอบเป็นเค้กแห่งความรักขึ้นมานะคะ
อร่อยเหรอ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกันนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เวลาตีวิปปิ้งครีมเนี่ย ก็ใช้เจ้าตัว hand mixer นี่แหละค่ะ ตีวิปปิ้งครีมค่ะ ใช้ speed สูงๆเลยค่ะ แล้วตีจนกระทั่งมันตั้งยอดเกือบๆแข็งอะแต่ยังไม่ต้องแข็งมาก ประมาณนี้นะคะ จะได้ปาดง่ายค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบเค้กกันดีกว่านะคะ เวลาเราจะประกอบเค้กเนี่ยค่ะ เอาฐานอะมันมาวางรองไว้ซะก่อนนะคะ แล้วก็คุณก็ทาครีมลงไปบนฐานเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเหมือนว่าเป็นกาวอะแล้วก็วางเจ้าขนมตัวเนี้ยลงไปนะคะ นี่วางลงไปเลย วางไม่ต้องติดกันมากนะ ห่างๆกันหน่อย มันจะได้มีช่องให้ครีมเข้าไปนะคะ ได้หนึ่งชั้นแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ปาดครีมชั้นที่สองลงไปค่ะ แล้วก็วางชั้นที่สองค่ะ ก็วางสลับวางหน่อยนึง ที่ความสูงสักขนาดนี้ก็พอนะคะ เวลาที่เราจะปาดครีมเราก็ทำให้เค้กมันดู modern เนี่ยค่ะ เราก็อย่าไปปาดเรียบนะคะ ปาดให้มันดูแบบไม่ตั้งใจไปมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้พวกเกรียงพวกเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้างๆเงี้ยปุ๊กจงใจจะทิ้งไว้เห็นไหมคะ เพื่อที่จะได้เห็นไอ้เจ้าตัวขนมขนมไข่ข้างในเนี่ย ตอนต่อไปนะคะก็คือเราก็จะประดับดอกไม้ไปเดี๋ยวนี้เค้กอ่ะโอ้โหไม่จำเป็นต้องมาบีบดอกไม้แล้วค่ะ มันจะมีดอกไม้กินได้เนี่ยมีขายอยู่มากมายเลยค่ะแล้วก็ราคาก็ไม่สูงเลยนะคะ เวลาประดับไปเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับแบบว่าเราจัดช่อดอกไม้ให้คนที่เรารักนั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเวลาเราวางเรียงเนี่ยก็ไม่ได้มีรูปแบบหรอกค่ะ เราก็วางจัดดูให้มันสวยงามนะคะ
โอ้ย
สวยเปล่า
สวย
นี่ไงฉันใช้ดอกไม้กินได้แต่ว่าฉันน่ะไม่เคยพิสูจน์หรอกมันกินได้หรือเปล่า
โอ้ งาม
แกว่ามันกินได้ปะ
กิน
มันกินได้จริงๆเปล่าวะ
เฮ้ยฉันว่าเขาเขาบอกว่ากินได้นะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวชิมให้ มันจะมีความเขียวๆนิดนึง
เครื่องนี้สารพัดประโยชน์จริงๆ
อุ้ย ดอกเหลืองอะขมขมขม โอเค นี่นะเราไม่จำเป็นต้องมีเตาอบเลยเราก็สามารถทำเค้กแบบนี้ได
ใช่ แค่มีคอ hot plate อะทำได้ทั้งคาวทั้งหวาน
้
แล้วก็ออกมาโอ้โห
สวยงา
อร่อยด้วย
ม ดีงามนะคะโอเคใครที่สนใจนะคะ Hot Plate เนี่ยก็สามารถไปติดตามนี่ได้เลยนะคะ
ดูข้างล่างนี้เนาะ แล้วสูตรเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปให้นะคะ
แปะไว้ให้ใน description นะคะ
แล้วก็ทำตาม แล้วก็ขอเน้นนิดนึงนะคะ การใช้ hot plate เนี่ยคุณก็ต้อง control ความร้อนอย่างที่พวกทำอะค่ะ ร้อนสลับเย็น ร้อนสลับเย็นไปเรื่อยๆนะคะ ถึงจะได้ขนมที่น่ากินแบบนี้ค่ะ
สวยจริงด้วย
อ่ะ กินอีก
ไม่
กินอีก
กินได้กินได้
สีเหลืองอย่ากิน
อย่ากินกินตรงนี้ได้
อ่ะกิน กินสีขาว
ตรงนี้แหละพอแล้ว